ลมนลมนี่คิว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 ค่อยค่อยไปมค่อยไปไปเลยแล้วเออแล้วไม่ปล่อยไม่ไปเดี๋ยวไปเองต้องให้ลูกเยอะเถึงจะไปกบอโลกโลย้วยฮมไม่ติดใม่ติดแน่ใจอือ ไปเยไปเไปไกลเลยนะไปไปเองมันไม่ขึ้นดันไงมันก็ไม่ไปเองเดี๋ยวมึงไปเองแม่ไป ไม่ไปเนาะอไปลูกถือไปเลยคุณแม่ไปเยไเลเอาโลอไไปด้วยไปด้วยเมองัานไปทน้นคัที่แล้วก็ไปทางโน้นไปบ้านยายลำใหญ่เนาะ่ไปเร็ว เอาไพ่ไปเอาสิ่งดีๆเข้ามาไปกระบี่เลยไม่หายเลยไปไปเลย <laughs> ไปเลยไป,ยไปยกระบี่เลยไอเ,เอาโชคเอาลาบมาเอาโชคเอาโชคไปไม่ได้แล้ไม่ปลไปเราไปไปกระบี่เลยเดี๋ยวดอปเมื่อปีที่แล้วก็ไปทางนป้นแหละ